ณตอนนี้นะ บี ที ซี มายืนอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ทำท่าเหมือนจะทะลุทะลุจะไปต่อให้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ นี่คือบททดสอบของนักลงทุนเลยนะ ทางจิตใจ ผมเชื่อเหลือเกินนะว่ามีคนยังไม่ได้ซื้ออีกเยอะเยอะนะเอาจริงๆคือเยอะ เพราะถ้าซื้อแล้วเนี่ยราคามันก็ไม่อยู่ตรงนี้ เพื่อนๆว่าไงนะถ้าคิดว่ายังไม่ได้ซื้อกันอีกเยอะไหนกดหนึ่งมานี่นะฮะเห็นด้วยไหมว่ายังมีคนอีกเยอะแยะมากมายที่ยังไม่ได้ซื้อนะฮะแล้วก็เฝ้ารอดูราคาอยู่ งั้นราคาเนี้ยเอาตรงๆนะมัน all time high อะนะแล้วมันก็ค่อนข้างสูงคำแนะนำของผมเลยนะนี่คือนี่คือคำแนะนำจากใจ คนที่ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆเนี่ยนี่คือวิธีที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะถ้าคุณจะเล่น บี ที ซี เนี่ยคุณ ดี ซี เอ พร้อมกับผมมาทุกๆวันจันทร์เนี่ยนะหลายคนเนี่ยก็ message มาขอบคุณผมนะเจ๊งจาก เอฟ ที เอ็กซ์ เจ๊งจากหลายๆที่นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเมื่อประมาณ หนึ่ง ปีกาๆที่แล้วนะครับตาม ดี ซี เอ มากับผมทุกๆวันจันทร์ ทุกวันนี้กลับมาได้นะผมก็อ่านข้อความแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยนะผมกลับมาได้แล้ววันนั้นกำลังใจผมหมดแล้วนะผมอยากเล่นอะไรแล้ว ผมอยากจะเอาคืนแต่เอาคืนไม่ได้นะวันนี้แค่คุณซื้อทุกๆวันจันทร์ตามมาด้วยกันนะวันนี้ก็ก็ดีแล้วนะฮะผมว่าทุกคนกลับมาได้ผมก็ดีใจนะฮะแล้วก็อยากให้รักษาวินัยต่อไป ผมมองเรื่องการออมเป็นหลัก ผมไม่ได้มองเรื่องการ speculate ผมบอกก่อนนะ วิธีนี้มันคือการออมไปเรื่อยๆนะครับบนสินทรัพย์ที่คุณเชื่อมั่น fundamental นะครับเพราะว่าเราไม่ได้สนใจเรื่องกราฟ เราสนใจเวลานะในการออมอย่างมีวินัยเมื่อคุณ sampling ทีพอนะทุกๆวันจันทร์เนี่ยทำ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 ไปเรื่อยๆบนบนเทรนด์ของเอ่อสินค้าหรือ asset ที่มันมันมันจะไปต่อยาวๆเนี่ยมันโคตรได้เปรียบเลยนะอันนี้แหละคือเสน่ห์ของการ ดี ซี เอ แต่คุณไป ดี ซี เอ กับอีกบาง asset ที่มัน swinging มากๆ อันนี้ก็อาจจะอาจจะไม่ได้ผลแบบนี้นะฮะอ่ะต้องบอกก่อนเพราะฉะนั้นคำถามต่อมาคือบางคนก็จะมาถามว่าแล้วจะ ดี ซี เอ ตอนนี้เลยดีไหมนะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้มันสูงแล้วพี่บิ๊กมันขึ้นคำตอบมันมันง่ายๆนิดเดียวนะมันขึ้นอยู่ว่าคุณมองแบบไหน การที่คุณจะเข้ามาร่วม ดี ซี เอ กับพวกเราเนี่ยนะฮะจริงๆผมก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะบอกก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ส่วนได้ส่วนเสียจริงๆนะกับการทำให้ดูเนี่ยนะน้ำย้ำหลายรอบเพราะว่าจะมีคนใหม่เข้ามาตลอดนะครับผมไม่ได้เป็นหัวหน้าขบวนการทำอะไรทั้งนั้นนะฮะผมก็แค่ทำให้ดูเฉยๆก็เปิดแค่ตาราง Excel นะฮะมันขึ้นอยู่คุณมองว่าอะไรนะครับถ้าคุณจะเข้ามา ดี ซี เอ ร่วมเนี่ยหมายความว่าคุณมองยาวนะยาวจริงๆนะคุณอย่าไปมองปีหน้านะถ้าเกิดคนที่จะเข้ามาตอนนี้แล้วจะเริ่ม ดี ซี เอ ตอนนี้แล้วมองว่าปีหน้ามันจะไปไกลกว่านี้ หรือว่ามันจะต้องให้กำไรมากกว่านี้แน่นอน อันนั้นไม่เรียก ดี ซี เอ นะไม่ต้อง ดี ซี เอ ถ้าอย่างนั้นคุณไป speculate อันอื่นดีกว่านะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสินทรัพย์เนี้ยที่เรียกว่า บี ที ซี เนี่ยมันสูงมากแล้ว และคุณจะคาดหวังการซื้อที่ all time high แบบนี้แล้วให้ปีหน้ามันตอบแทนคุณแบบมหึมาเนี่ยมันมีความเป็นไปได้แล้วมันก็มีความเป็นไปไม่ได้ด้วยนะครับมีความเป็นไปได้คือคุณต้องต้องขายทันขายที่ยอด แต่บางทีมันก็ขึ้นมายอดนิดเดียวแล้วก็ย่อลงมาแล้วคุณก็ไม่ทัน อันนี้ก็มีความเป็นไปได้อีกเช่นเดียวกันนะกว่าจะทำ trailing stop อะไรคุณก็ไม่คุณไม่เคยขายได้ยอดหรอกนะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะแล้วก็ ย่อลงมาเนี่ยบางทีย่อมาเยอะแล้วก็คงอาจจะไม่ได้หลายๆเด้งอย่างที่หลายคนต้องการ ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้นและอยากจะมองหาการทำกำไรเยอะๆในปีหน้างั้นอย่าเข้ามาแบบนี้ จุดนี้ก็เป็นจุดที่อันตรายแล้วนะฮะค่อนข้างที่จะสูงมากๆ คือต้นทุนคุณสูงอ่ะไม่ได้บอก asset ไม่ดีแต่คุณซื้อคุณซื้อตอนมันโดนโขกราคาไปไกลอ่ะอืมของมันดีแต่ว่ามันตอนนี้มันมันมันเป็นจังหวะของคนคนคนมีของอ่ะเขาก็จะเล่นตัวได้นะคุณไม่มีคุณก็ต้องไปไปตามเก็บเอาในตอนนี้เหมือนคุณกำลังซื้อตั๋วผีหน้าหน้าคอนเสิร์ตอ่ะมันแพงอ่ะแต่คุณอยากจะเข้าอ่ะทำไงอ่ะคุณอยากจะเข้าไปดูให้ได้อ่ะมันก็ต้องจ่ายแพงนะฮะมันเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าถ้าเราหักห้ามใจได้แล้วเราคิดว่าถ้าเราจะหา speculate เนี่ยคุณไปหาตัวอื่น ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณมองยาวจริงๆ แล้วคุณไม่มองกราฟนะคุณบอกว่าผมไม่ผมไม่มองกราฟผมเห็นผลงานการ DCA มาตลอดปีหนึ่งที่ผ่านมา แล้วผมก็อยากเห็นแบบนี้บ้างนะยาวๆไปสักสาม สี่ ห้า หก ปีได้ไปเลยอันนั้นคุณไม่ต้องสนใจกราฟแล้วคุณเข้าเลยนะครับนั่นหมายว่าคุณไม่ไม่สนใจ performance ของปีหน้าโอเคนะฮะอันนี้เป็นเรื่อง basic แต่ว่าต้องเน้นย้ำหลายรอบ เพราะว่าหลายคนเนี่ยเพิ่นเราโชคดีไงเรา DCA จังหวะที่ที่มันมันเหมาะๆแล้วก็ไล่ยาวขึ้นมาตลอดเลย แต่นั่นมันเป็นเพราะว่าเราหนึ่งคือผมอะวันนั้นทุกคนยังคิดว่าน่าจะลงต่อ มันอาจจะไม่ bottom แต่เราเห็นแล้วว่าเนี่ยจุดเนี้ยโอเคแล้วนะครับดูจาก sentiment อะไรต่างๆเนี่ยมันโอเคแล้วเริ่ม DCA วันนั้นน่ะมันจะได้เปรียบที่สุดใคร DCA ตามมาวันนั้นก็ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบนะนะมันมันการวิเคราะห์ fundamental มันจึงเป็นเรื่องสำคัญ แต่ที่คุณมา DCA วันเนี้ยณตอนเนี้ยระยะสั้นคุณเสียเปรียบละนะคุณอย่าไปคาดหวัง perform ที่ดีๆ ในปีสองในภายใน สิบสอง เดือนข้างหน้าด้วยด้วยราคาที่คุณซื้อ all time high แบบเนี้ยมันต้องคิดหนักนะฮะต้องคิดหนักอ่ะอันนี้เป็นแบบเพื่อนคุยกับเพื่อนนะแบบว่าไม่ได้ได้ส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้นเลย เข้าใจ asset เข้าใจสินทรัพย์ที่คุณถือว่าอีตัวนี้มันมีไว้ทำอะไร แล้วคุณจะไม่หลงประเด็นนะครับเรื่องนี้ต้องพูดหลาย ๆ รอบนะผมอยากให้คนไทยจะเล่นอะไรมันต้องเข้าใจก่อนนะว่ามันเอาไว้ทำอะไร มันไม่ใช่กูจะเอาทางลัดรวยอย่างเดียวนะไอ้แบบเนี้ยมันไม่ถูกนะฮะแล้วเดี๋ยวตอนจบก็มาโทษกันอีกนะครับงั้นมันถึงการลงทุนมันถึงไม่ไปไหนไงเพราะคุณ mindset มันจะไปเล่นหวยกันซะอย่างเดียวนะมันไม่ได้การลงทุนละนะฮะอ่ะประมาณนี้เพราะฉะนั้นหนึ่งแสนกว่าๆเนี่ยผมผมคิดงี้เลยนะ ปีหน้าเนี่ยมันมีความเป็นไปได้ทั้งสองทางนะหลายคนเนี่ยบอกว่าไปแน่พี่วิกเนี่ยข่าวมันมาแล้วทรัมป์ก็มาโน่นนี่นั่น แต่ผมเนี่ยย้ำหลายรอบหลายหลายต่อหลายรอบถ้าสังเกตฟังผมมาเยอะๆเนี่ยผมจะบอกผมจะดึงสติไว้เสมอนะฮะว่าอะไรอะไรเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอน อะไรที่มันนอนมาอะไรที่มันเราวิเคราะห์ได้ มันได้ price in ไปหมดแล้วหรือเปล่า เวลาคุณเข้าใจว่าเนี่ยปีหน้ามาแล้วพี่บิ๊กมันจะไม่ขึ้นได้ไงทรัมป์ก็มา regulator ก็เข้าทรัมป์ก็วางคนไว้หมดแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โหมันต้องมันแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว แต่ถ้าคุณคิดอย่างเงี้ยคุณก็ต้องไปคิดในมุมกลับเลยนะว่ารัฐสถาบันน่ะผู้ที่มีตังค์เยอะๆเนี่ยที่กำลังจะเอาตังค์เข้ามาใส่เนี่ยเขาก็คิดเป็นนะครับ เขาก็คิดเป็น เขาก็รู้ว่ามันมันเป็นแบบที่คุณพูดนั่นแหละนะแต่เผลอๆเขาคิดได้ลึกกว่าคุณอีกนะครับแล้วทำไมจุดนี้เขาถึงไม่กล้า buy ขึ้นไปล่ะ อี ที เอฟ พอมาถึงแสนหนึ่งเนี่ย คุณเห็นนะว่า BlackRock ก็เริ่มชะลอชะลอ มันก็ยั้งยั้งการซื้อนะก็ดันแสนนึงนี่กวนแถวบ้านเล็กกวนตีนนิดนึงนะดันแสนมาสองรอบแล้วนะแล้วก็ย่อลงมา เก้าหมื่น แล้วก็ดันแสนอีกเอาแบบเหมือนหลอกล่อสภาพจิตใจนะเหมือนสลัดเมาหรือจะอะไรยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะคุณก็คุณต้องไปถ้าคุณระยะสั้นเนี่ยคุณต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งและวิเคราะห์ได้ดีพอสมควรนะครับมันก็มีหลายคนที่ยังไม่กล้าซื้อตรงนี้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้นะเขาอาจจะเห็นความเสี่ยงอะไรบางอย่างว่าปีหน้าเนี่ยถึงทรัมป์จะวางคนไว้ตามจุดต่างๆเนี่ยแต่นโยบายที่ทรัมป์ประกาศไว้มันจะทำไม่ได้ตามที่คิดผมก็ยังเสียวนะหนึ่งประกาศจะเอา Bitcoin เป็น strategic reserve เป็นเรื่องละเอียดอ่อนผมยังเชื่อว่ามีอุปสรรคเยอะนะในการผลักดันกฎหมายนี้นะซินเทียลูมิสพยายามจะผลักดันกฎหมายนี้แต่ผมว่าเธอไม่ง่ายนะเธอไม่ง่ายคุณเจอคุณป้าอลิซาเบธวาเลนแล้วก็ริพับลิกันทั้งหมดอาจจะไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดนะฮะอันนี้คือเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆเพราะว่าถ้าคุณจะซื้อหนึ่งล้าน Bitcoin เป็น strategic reserve ของชาติเนี่ยมันเอ้ยมันจะพูดยังไงเอาซื้อแค่ซื้อแค่ สองแสนแรกกับราคาก็ไปแล้วนะไม่ต้องไม่ต้องล้านหรอกถ้าลองรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยลองเริ่มซื้อ สองแสนแรกของ บี ที ซี เนี่ยคือมันไม่ต้องไปถึงล้านนะเพราะราคามันจะแบบมันจะไม่เหลือให้ให้ให้รัฐบาลซื้อสินะเขาเขาเข้าใจเรื่องนี้ดีนะฮะแล้วถ้าคุณจะซื้อล้านหนึ่งทีเดียวเอาตังค์จากไหนไม่พิมพ์เงินขึ้นมามันหลายเรื่องนะต่อให้อยากจะทำมันก็ยังทำยากเลยนะครับมันมีมันมีหลายต่อหลายปัจจัยที่อาจจะบล็อกให้ทรัมป์เนี่ยไม่สามารถไปถึงดวงดาวในบางนโยบายอ่ะแน่นอนแต่บางบางนโยบายที่อาจจะไปเอื้อต่อคริปโตเคอเรนซีนะเช่น ดีฟง DeFi เนี่ยอาจจะอาจจะขึ้นเป็น sector เนี่ยผมไม่เถียงนะครับแต่ว่ามันก็เป็นการขึ้นบนความเปราะบางผมยังเน้นย้ำคำนี้หลายรอบแล้วนะปีหน้าเนี่ยต่อให้จะ asset ขึ้นเนี่ยก็เป็นการขึ้นบนความเปราะบางความเปราะบางคือมันพร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อมันไม่ได้ขึ้นบน fundamental ที่ยั่งยืนแล้วก็แข็งแกร่งทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นคุณจะไปให้มันยั่งยืนเนี่ยมันเพิ่งจะมานะฮะหนึ่งคือกฎหมายแต่ละประเทศไม่ชัดนะครับแล้วก็แค่อเมริกาชัดคนเดียวแล้วมันจะไปเหรอมันก็ต้องรอประเทศอื่นให้มันชัดๆด้วยนะฮะเขาก็ยังไม่รู้ว่าหลายประเทศเขาจะเอายังไงแล้วก็ถ้าถ้าชัดแต่มันชัดคนละแบบอีกคนนึงชัดแบบซ้ายอีกคนนึงชัดแบบขวามันก็ดึงกันเองด้วยมันมันต้องใช้เวลาในการปรับจูนนะถ้าระยะยาวแบบมี adoption เลยผมคิดว่าไม่เกิดแต่ว่าไอ้แบบเป้งป้างแบบทำกำไรระยะสั้นเนี่ยมันปีหน้านี่พวกคุณได้เต็มที่แน่นะฮะงั้นแสดงความยินดีด้วยใครอยาก speculate ปีหน้าเนี่ยมันมันมีโอกาสให้คุณทำนะเต็มที่แต่ว่าก็อย่าลืม take profit นะอันนี้ด้วยความเป็นห่วงก็ประมาณนี้นี่คือทัศนะมุมมองผมนะครับผมพยายามดึงสติทุกคนลงไม่ใช่เอะอะอะไรกูก็กาวอย่างเดียวบางวันก็กาวบ้างนะให้ข้อมูลแต่ว่าบางวันเนี่ยก็ต้องดึงลงมาบ้างนะมันไม่ได้มันไม่สวยหรูอย่างที่คิดนะฮะเพราะฉะนั้นติดตามไปด้วยกันผมก็จะพยายามวิเคราะห์แบบเนี้ยกับเพื่อนๆนะมีข่าวอะไรก็มาเตือนตลอดนะครับเราเราเราคุยกันแบบจริงใจนะจริงๆผมไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะถ้าใครฟังผมมายาวๆเนี่ยผมจะรู้เลยว่าผมก็ดึงเข้าดึงออกนี้แหละนะครับมันต้องซ้ายกับขวาผมเชื่อว่าทางสายกลางเนี่ยจะทำให้คุณอยู่ในตลาดได้ยาวที่สุดคุณต้องไม่กาวเกินไป แล้วคุณก็ต้องไม่กลัวเกินไป ตอนไหนกลัวเกินไปก็ให้กำลังใจกันหน่อยนะว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าฟุ้งเกินไปก็ดึงลงมาหน่อยนะฮะอย่าไปอะไรขนาดนั้นด้วยนะแล้วคุณจะรู้ว่าไอ้นี่แหละมันเป็นประโยชน์ มันจะทำให้จิตใจคุณมันไม่ไม่ swinging ตามตามภาวะอารมณ์ แล้วมันอยู่มันจะตัดสินทุกอย่างอยู่บนเหตุผลนะฮะอันนี้คือเรื่องที่สำคัญเวลาเราอยู่ในตลาดลงทุน จิตใจต้องแข็งแกร่งนะครับแล้วมันฝึกกันยากนะ มันถึงต้องฟังอะไรแบบนี้ไง mindset มันต้องถูก ขอบคุณเพื่อนๆนะฮะ แล้วก็ลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ Have a nice day ใครสนใจเรียนภาษาจีนติดต่อมาได้นะ เดี๋ยวจะค่อยๆเริ่มทยอยโทรละนะครับ ก็พยายามเคลียร์งานหลายๆเรื่อง แล้วก็ใครสนใจซื้อสินค้านะครับ ก็ซื้อได้นะครับที่ shopee dot co dot th นะครับ slash biggie สิบสี่ ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงสำหรับสนับสนุนช่องนะครับ หรือสนับสนุนช่องที่ปุ่มจอยด้านล่างได้ที่ youtube dot com นะเข้ามาที่ The Big Secret Channel อ่ะประมาณนี้ไปละ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดี บ๊ายบายครับ